สวัสดีครับป่าพัดนะครับ วันนี้ป่าพัดชวนมาเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลชุมพลอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับ ผม ตั้งใจจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในกลุ่ม หรือว่าที่สนใจพื้นที่ที่ดินนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าแปลงเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ความกว้างของถนนประมาณ 8 เมตรนะครับ พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยทั้งมี2โฉนดนะครับโฉนดหนึ่งประมาณไร่ครึ่งนะฮะรวมแล้วประมาณ 3 ไร่นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามนะฮะ เหมาะที่จะสร้างบ้านหรือว่าจะเป็น บ้านพักอาศัยได้ หรือจะเป็น แนวบ้านสวนเกษตรได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากแม่น้ำโขงเนี่ยไปประมาณ 800 เมตรเองไปทางขวามือทางด้านนี้นะครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ใกล้กับถนนทางหลวงหมายเลข 212 นะครับ ซึ่งจะมาจาก ถนนเส้นนี้เนี่ยมาจากหนองคายไปบึงกาฬแล้วก็ไปถึงสุดท้ายนครพนมนะครับ พื้นที่ตรงนี้อย่างที่บอกว่าอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเนี่ยเป็นพื้นที่ของที่มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้นมาในช่วงวันออกพรรษาของทุกๆปีนะครับ ราคาที่เราเสนอขายทั้งหมด 3 ไร่เนี่ยไร่ละ 450,000 นะครับ ทั้งหมด 1,350,000 บาทนะครับ ราคา ในบริเวณนี้ทำเลที่ตรงนี้นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ ราคาเนี่ย ต่ำสุดแล้วที่มีมาในบริเวณแถวนี้นะฮะ สนใจติดต่อนะครับ 0898131049 พิพัฒน์นะครับ สวัสดีครับ